สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกเนี่ยรถเขามาจากแพเขาขึ้นจากเนี่ยแพบ้าแพเขา รถเขาขึ้นจากแพ เนี่ยแพใหญ่เขาเนี่ยรถเขากำลัง เป็นยี่สิบสามสิบคันเลยพี่น้องที่รถทุกมาเนี่ยแพใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยรถวิ่งขึ้นนะถ้ามีรถส่วนตอกส่วนตัวแล้วก็มาได้ มาจากภูเก็ตเนี่ยรถมาจากภูเก็ต ทุกรถทุกอะไรมามากมายเลยพี่น้องเลยถ้าเราจะมาท่องมาเที่ยวบ้านเรา เกาะยาว ของไม่ต้องมามากมายเลยพี่น้องเอ้ยโน่รถทั้งนั้นเลย ส่งสินค้าเกาะยาวบ้านเราทุกวันที่เจริญหมดแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อน แพก็กินทุกรถมาเป็น ห้าหกสิบเป็นหกสิบเจ็ดสิบคันนะถ้ารถปิกอัพ รถเก๋งรถอะไรมาได้กัน รถเก๋งรถปิกอัพรถอะไรมาได้เป็นเจ็ดสิบแปดสิบคัน ถ้าไม่มีรถใหญ่มาส่งก็แค่ร้อยคันได้ เราจะมาเที่ยวมาบ้านเราเกาะยาวพารถส่วนตัวมาได้เลย มีรถก็ใส่ของใส่อะไรมาได้นะ มีคนมานี่ก็เดินขึ้นหัวแพกแพ รถมารับมาส่ง แพก็ใหญ่มากันได้ มาเตตลาดมาจากภูเก็ตเนี่ยแพบ้านเรา เกาะยาว นี่ก็เรืออวนกระตะเรือมันชิงช่างนี่ก็เรือสปริงโบ๊ทไปท่องไปเที่ยว เกาะที่แก่งนี่ก็ถึงเวลาเวลา เดือนตุลาและพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาไปนี่น่าท่องเที่ยว เกาะยาวบ้านเราบรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆ สปริงโบ๊ทสปริงโบ๊ท สปริงโบ๊ท สิบโลหกโล ลงมากัน ทำอะไรมันแล้วนั่น อะไรมันน่ะ เห็นน้ำมันไหลออกหมดแล้วนู่ ฮะ ฮะ อ่า มันออกมาแล้วคะเล็กเอ้ย มันย่อยนะมันย่อยคะเล็กนะมันย่อย <laughs> โอเคคะเล็กคาเฟ่ อย่าปวดนะคะเล็ก อย่าปวด ฮะ <laughs>
ล้านจุดลิ้นเลยว้าว
ทำอะไรอ่ะเขาเล็ก ทำอะไรเนี่ย
น่าดู
ฮะ
ดูทำไม
เรียกว่าทำอะไรตรงเนี้ย ทำอะไรของผู้ทำอะไรมาดอวนมาดผู้มาด
มาดอวนมาดลูกตุ้น
<laughs> มาดทุนเนี่ย <laughs> เออ
ไม่ไหวเลย
หืม
กว่าจะได้มันตัว
<laughs> ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ